สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเท็ดดี้และรายการ Zad Channel ครับเนื้อหาสาระสำหรับตอนนี้ครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสมัครแอปพลิเคชัน และหักเงินเป็นรายเดือนหรือรายปีครับผมซึ่งวิธีการนี้ใช้ได้เฉพาะในส่วนของผู้ใช้บริการของ Apple นั่นก็คือ Mac ต่างๆ iPad และ iPhone ต่างๆครับเวลาที่เราสมัครแอปพลิเคชันเพื่อหักเงินรายเดือนหรือรายปีครับผมเราต้องการจะยกเลิกทำยังไง หากว่าลบแอปพลิเคชันออกไปเฉยๆ ไม่ช่วยให้การหักเงินนั้นถูกยกเลิกไปนะครับ เรายังคงถูกหักเงินไปตลอดเวลา แม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันนั้นแล้วเราลบออกไปแล้วนะครับผม หรือบางคนเลือกใช้วิธีการยกเลิกบัตรเครดิต ยกเลิกบัตรเดบิตต่างๆ ไปนั่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากนะครับ บางทีอาจจะโดนแบนในบางเรื่องด้วยซ้ำไปครับ แต่ว่าเรื่องที่จะบอกนี้หลายๆ คนรู้อยู่แล้วครับผมอันนี้ถือโอกาสบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับว่าวิธีการยกเลิกที่ถูกต้องต้องทำแบบนี้ครับ อันดับแรกไปแตะที่คำว่าการตั้งค่าครับ ไปแตะตัวนี้ขึ้นมาครับ จากนั้นแตะในส่วนบนสุดที่มีชื่อเราและรูปเราที่เราใส่ไว้นั่นก็คือในส่วนของ Apple ไอ ดี นั่นเองครับ แตะเข้าไปเลยครับ ก็จะเข้าสู่ในหน้าของ Apple ไอ ดี ของเรา จากนั้นมาดูที่คำว่าการสมัครสมาชิกครับ แตะเข้าไปเลยครับ จากนั้นก็จะพาเรามาสู่หน้านี้ครับ ซึ่งเขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยสมัครแอปพลิเคชันอะไรไว้บ้างครับ อย่างตรงนี้ครับมีคำว่าใช้งานอยู่ ซึ่งผมสมัครแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า KineMaster แบบพรีเมียมเป็นรายเดือนครับ บอกไว้เรียบร้อยเลยนะครับ ว่าจะต่ออายุในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า ครับ เราแตะเข้าไปดูเลยครับ แบบรายเดือนครับ ซึ่งเขาก็จะบอกเราไว้ว่าเราเนี่ยสมัครแบบรายเดือนนะ ซึ่งตรงนี้มันมีทั้งรายเดือนและรายปี หากว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นรายปี เราก็มาแตะตรงรายปีตรงนี้เลยครับผม แตะเขาก็จะเข้าไปสู่หน้าตรงนี้ที่คล้ายๆกับการสมัครครั้งแรกครับผมก็ไม่ต้องไปสนใจครับ เพราะเราต้องการจะยกเลิกครับ หากเราต้องการจะยกเลิกนะครับ เราก็มาแตะตัวสีแดงที่เขียนว่ายกเลิกการสมัครรับไปตรงนี้ ได้เลยครับคุณผู้ชมครับผม จากนั้นก็แตะคำว่ายืนยันอีกครั้งหนึ่งครับ เพียงแค่นี้ก็เสร็จแล้วละฮะ แต่ว่านะครับใครที่ยังใช้ไม่ครบเดือนนะ หรือยังใช้ไม่ครบปีหากว่ายกเลิกในตอนนี้นะครับ เขาก็จะบอกวันที่ไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ว่าเงินที่เขาหักเราไปเรียบร้อยเนี่ยทำให้เราสามารถจะใช้ได้จนถึงวันที่เท่าไหร่ครับ อย่างกรณีนี้ก็สามารถใช้ได้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกห้า ซึ่งครบ หนึ่ง เดือนจากการสมัครใช้งานครั้งนี้เรียบร้อยเลยฮะคุณผู้ชมครับ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะหักเงินอีกต่อไป เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ การยกเลิกการลบแอปออกจากโทรศัพท์มือถือไม่ได้ช่วยให้ยกเลิกการหักเงินไปได้นะครับสำหรับ Android จะมีวิธีการทำงานอีกแบบหนึ่งครับ ซึ่งเท็ดดี้เคยทำไว้แล้ว เดี๋ยวเท็ดดี้จะมาอัปเดตในส่วนของเวอร์ชันล่าสุดให้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในส่วนของฝั่ง iOS นะครับ iPhone iPad ต่างๆ ก็ใช้วิธีนี้เลยครับ และสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมและติดตาม Zad Channel ครับ สวัสดีครับ